ครับ แคว้นล้านนาในสมัยโบราณนั่นนะกว้างใหญ่ไพศาลนะครับนับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะครับไปถึงปูนนะครับสิบสองปันนาเมืองจีนมันนะครับเห็นไหม แถมยังมีอันหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่เปิ้น อาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับอย่างเช่นไตยวนนะไตลั่วไตลือไตเขินไตยองนะครับเห็นไหม สี่ห้าเผ่าพันธุ์ลักนะครับมาย่อยๆเขายังกึดเลยนะครับมามันก็มีทำลายอยู่นะครับเห็นไหม อัน อันหมู่นี้เปิ้นเอ่อ เขียนภาษาเขียนเดียวกันนะครับอาใจอักขระละนาเนี่ยเขียนเป็น จดหมายสื่อสารกันนะครับเห็นไหมแต่กำเสียงกำโอ้มันก็อาจผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับ มันฟังกันหูเรื่องอยู่นะครับ อันก็ยังว่านะครับมาบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นถ่ายทอดกันมาเจ็ดแปดรุ่นนะครับมันก็ยังว่า มันก็ เปิ้นก็ถ่ายทอดมาตามสายของเปิ้นนะครับตามเผ่าพันธุ์เปิ้นนะบัดเดี๋ยวนี้มันโห่กันนะครับมันโห่กันหมดแล้วครับ <laughs> บ่ฮู้ว่าเราอันใดเป็นเราใดแล้วนะครับเห็นไหมมันบ่ฮู้เป็นเราใดเป็นเราใดแล้วนะมันก็ปนกันไปหมดแล้วครับโห่ไปหมดแล้วครับ อ่ามันบางครั้งนี่เราไปเจอกันเปิ้นเขียนอย่างอันเขียนอย่างนี้เออมันผิดถูกก็ก็ว่าอย่างใดอันนั้นถูกอันนี้ผิดเราก็จะไปว่าเปิ้นนะครับเรามาวิเคราะห์ ตามหลักภาษาละนาเลยนะครับเห็นไหมเรามาว่านะถึงวันนี้ถึงกำว่าข้าวนะครับ กำว่าข้าวนะครับ กำว่าข้าวนั่นมันก็อ่ามันเสียงคอนะครับอ่าคอในภาษาละนาน่ะที่แท้จริงอ่ะเปิ้นตัวนี้นะครับตัวคอตัวข้านะครับเห็นไหมอ่าเนี่ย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 ตัวข้าเนี่ยแม่ ตัวข้าตัวนี้นะครับเห็นไหมตัวข้าตัวคอในภาษาละนาจริงๆอ่ะแต่เปิ้นเอาไว้ตัวข้าตัวนี้เปิ้นเอาไว้เขียน อ่าข้าคนละครั้งเนี่ยอืมเปิ้นเอาไว้เขียนในภาษาบาลีนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นนั่นสังโฆสังฆังอะไรอย่างนั้นเปิ้นอ่ะ <laughs> เปิ้นส่วนมากมันบอกเปิ้นบอกเอามาเขียนภาษาเจ้าบ้านนะครับ ภาษาเจ้าบ้านนะไม่ใจ เปิ้นจะใจตัวข้าอ่าอันตัวกะนะครับอ่ามันแรกๆแล้วมันตัวข้าหางยาวมันยังมามีเจ้านะครับอ่าเปิ้นก็ใจตัวตัวกะนี่นะครับอันนี้มันตัวกะนะครับ เปิ้นใจคอควายมาเทียบบ่ได้นะครับมันเป็นตัวกะเนี่ยนะ อันเปิ้นก็เอามาใส่ละหงนะกะขะกะขะกะขะงะกะนี่เป็นตัวที่สามนะให้มาใส่ละหงนะครับเอากะเอากะใส่ละหงนะครับไอ้มาอ่าใส่ละหงก็ อย่างนี้นะก็ฮะกะใส่ละหงนะฮะแม่ใส่ละหงแล้วเรียบร้อยนะ เปิ้นตามหลักการว่าอันเมื่อใส่ละหงเรียบร้อยหรืออ่านไปเป็นตัวถัดไปนะครับอืมก็อ่านไว้เป็นตัวตัวนี้นะครับเสียงตัวนี้นะครับแม่เสียงตัวข้าเนี่ยแม่เนี่ยเนี่ยแม่ อ่าเนี่ย กะขะกะขะงะกะเป็นตัวที่สามนะครับอ่านเป็นตัวที่สี่ก็ข้าตัวนี้นะครับแม่ข้าตัวนี้แม่อันนี้คือหลักการของภาษาล้านนานะครับแม่ อันตัวข้าเห็นไหมอันนี้อันอ่านมันเป็นเสียงคอแล้วนะครับอ่าจะหมูเป็นอะไรยังก็เป็นคอแล้วนะครับอ่าอันอันรุ่นหลังมาเนี่ย เปิ้นสร้างนะครับเปิ้นสร้างตัวข้าหางยาวมานะครับเห็นไหมอ่าตัวข้านะครับ ตัวข้าหางยาวอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้ตัวข้าหางยาวนะครับเปิ้นเอาใส่หางเอาตัวกะเนี่ยมาใส่หางนะครับกลายเป็นตัวข้านะครับ อันนี้เปิ้นเอาตัว คอคนนะครับมาเทียบนะครับออกเสียงคอนะครับมาออกเสียงคอเหมือนกันนะครับมาเนี่ยเนี่ย อันที่แท้จริงแล้วนะมันมันจะเป็นอะไรก็จ้างแล้วนะมันถ้าออกเสียงคอแล้วเราใช้ตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยตัวข้าเนี่ยหรือจะใช้ กะละหงนี่มันก็ออกเสียงคอเหมือนกันนะท่านจะเอา อ่าไปออกเสียงคอเนี่ยท่านจะใช้ได้สองตัวนี้นะครับเห็นไหม ท่านก็ไปพิจารณากันว่าอันไหนตัวไหนงามก็เอาเขียนตัวนั้นนะครับหามาก้อยตัวแรกแล้วนะครับอ่ากำนี้มันจะถึงกำว่าข้าวนะครับข้าวนะครับอ่า ข้าวนะครับอ่า ไม้กาอ่า ไม้กานะครับมาเอาใส่ไม่เยอะก่อนก็ได้อ่ามาได้มา ข้าวนะครับมาไม้กาอ่า อ่าข้าวนะครับมา อันสะกดด้วยตัวว่านะครับมาว่าอ่า เห็นไหมอันนี้มันข้าวนะครับมันยังข้าวอยู่อ่าใส่ อันไม่ยอกใบข้าวนะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหมอ่า อ่าได้แล้วเห็นไหมได้แล้วมาข้าวเนี่ยได้แล้วข้าวเห็นไหมอ่า เขียนอย่างนี้นะข้าวอ่านอ่านกะละโหงอ่านเป็นเสียงคอนะครับเห็นไหม อ่านว่าข้าวนะครับอ่านว่าข้าวนะครับเห็นไหมอ่าอันนี้อันตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ใช้ตัวข้านะครับตัวข้าหางยาวที่มันสร้างขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากภาษาบาลีเพิ่นนะกะคะกะคะงะจาชาชาชายะอย่างนั้นมันมีอ่า ห้าวรรคห้าวรรคละห้าตัวแล้วก็ตัวตั้งนอกนั้นแปดตัวนะไหมมันอักขระมันมีตัวอันนะครับอ่ะอันนี้ตัวนี้มันสร้างขึ้นมาใหม่นะครับตัวข้านะ ตัวข้ามันสร้างขึ้นมาใหม่นะมันเพื่อมันออกเสียงคอนะครับเปิ้นใจตัว อัน คอคนมาเทียบนะครับเห็นไหมอ่าข้าวนะครับมาเขาก็สะกดข้าวนะตัวข้ามันคอแล้วนะครับมา อ่าเหมือนกันนะครับเห็นไหมเขาสะกดมันออกเสียงคอแล้วนะอ่าอัน ใส่ อันนี้มันข้าวนะครับอ่าใส่ไม่เยาะเข้าไปข้าวนะครับอ่าข้าวอ่ามันข้านะครับมันออกเสียงโทปกตินะครับใส่ไม่เยาะนี่ออกเสียงโทปกตินะข้าวนะครับอ่า มันเป๋นตั๋วคะ มันเป๋น อ่า สระ อ่า อืม อักอักอักษรต่ำนะครับ อักษรต่ำนะ อันนี้มันกะนะกะมันก็เป๋นอักษรต่ำอยู่แล้ว มันกะนะครับมา ไอ้กะมันเป๋นอักษรสูงนะครับ แม่กะกูกับกะนะฮะอันกะละโฮงมันก็ก็เป๋นอักษรต่ำเหมือนกันแล้วก็ข้าวนะก็อ่านว่าข้าว อันนี้ก็อ่านว่าข้าวมันอ่านเต้ากันนะครับ อ่านแล้วก็ อันนี้ไม่ใช่อ่านว่าข้าวนะครับ อ่านว่าข้าวนะครับ อันนี้ก็อ่านว่าข้าวเพียงแต่เขียนมันต่างกันแล้วอ่านเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับไม่ยาก เขียนไม่ยากแล้วเนาะพออธิบายให้เรียบร้อยแล้วมันเขียนได้อย่างนี้นะครับมา แต่วันนี้เรามันยังยากตอนที่เราไปเอาไปขยายความเมื่อคนอื่นนี่หูหันตัวนะครับทีนี้เราจะต้องเอา ภาษาอันอื่นๆนะครับ มาปริวัติมาเขียนนะครับ มาเพื่อไป อ่าเปียเอาไปอวดให้คนอื่นบนเรื่องหูหันตัวนะครับภาษาล้านนาเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมอ่าเอาบา อันเอาภาษาอื่นๆ ภาษาที่มันใกล้เคียงหน่อยก็คือภาษาไทยนะครับภาษาไทยนะมัน มันใกล้เคียงภาษาล้านนาที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเกิดมาจากที่เดียวกันนะป้อคนรามคำแหงนั่นนะครับมา เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ ผมเองนะผมใช้หลักการของ อ่า การปริวัติภาษาล้านนาแบบของนะครับมาหลักการของ สภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเปิ้นมีข้อตกลงกันเมื่อปลายปีสองแปดนะครับมาเปิ้นตกลงเอาไว้ว่านะครับ การเอาภาษาไทยนะมาปริวัติเป็นภาษาล้านนากระทำได้อยู่สามแบบนะครับสามระดับนะครับมาแบบที่หนึ่งเปิ้นเอาไว้เขียน อ่าหลักศิลาจารึกนะครับ เอกสารสำคัญสำคัญต่าง ๆ นะครับเห็นไหมอ่าอันนี้เรามายุ่งแล้วนะครับเรามาโอ้ถึงเฉพาะ ที่เราจะใจกับปอนะก็คือแบบที่สองนะครับ แบบที่สองนี่คือ การยืมเอาอักษรไทยนะมาปรับเทียบเพื่อเป็น อักขระล้านนานะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมประสานกันไปนะครับ บางทีไม้มันบ่ตรงมาตัดกันก็ สามารถอ่าบูรณะกำศัพท์ได้นะครับเฮ้ยมันเขียนมันมันหน้าตามันออกแบบไทยๆนะครับมาแต่เวลาอ่านนั้นท่านจะต้องเป็นคนที่เรียนภาษาล้านนามานะครับ ท่านต้องนึกเสียว่าไอ้กำหมู่นั้นเป็น อักขระล้านนานะครับมาต้องอ่านใช้หลักการของภาษาล้านนาอ่านนะครับ เอาเอามาดูเลยนะครับเห็นไหมการปริวัตินะครับเห็นไหม ตัวกะนะครับมาตัวกะก็ยืมตัวคอควายนี่มาเป็นนะฮะละโฮงมันก็คือตัวละนะครับ ตัวรอรอเรือนะฮะ ตัวละโฮงนะครับตัวละโฮงกับตัวรอเรือนะครับมา รอเรือนะเห็นไหมอ่า ไม้ย่อกับไม้เอกนะครับมาไม้กากับสลานะครับมาตัวว่าเห็นไหมสะกดด้วยตัวว่าก็วแหวนนะฮะอ่าเนี่ยเขียนได้แล้วเห็นไหม เนี่ยเนี่ยอ่านว่าข้าวนะไม่ใช่ข้าวนะครับ <laughs> ไม่ใช่ข้าวนะครับ ตัวกะละโฮงนะท่านท่านต้องอ่านเป็นหันเป็นตัวกะละโฮงนะครับกะละโฮงนะครับมา อ่านว่าข้าวนะครับ อ่านว่าข้าวนะครับแม่แม่ ไม้กานะครับ ตัววะนะว่าแหม ไม้ยอนะครับอ่านว่าข้าวนะครับอ่าไม่ใช่ไปลั่นลิ้นนะครับไม่ต้องลั่นลิ้นนะครับอ่าอันตัวที่สองนะครับ อันตัวที่สองนั่นตัวอันตัวข้าหางยาวเนี่ยเปิ้นยืมเอาตัวคอคนนะครับมามาเทียบมาเปลี่ยนตัวข้าหางยาวนี่นะครับเห็นไหมอืม อ่าเนี่ยเห็นไหมยืมตัวคอคนนะครับมาเป็นข้าหางยาวนี่นะครับเห็นไหมอ่าไม้เอกนะก็คือไม้ยอไม้ยอคือไม้เอกนะครับอ่าไม้กา ก็คือสระอานะตัววะนะครับก็คืออัน อ่าตัววะแหวนนะเห็นไหมอ่าอ่านว่าข้าวเห็นไหมอ่า อันนี้ตัวคอคนนะอ่านว่าข้าวนะครับอ่าอันนี้ก็ข้าวนะไม่ใช่ข้าวนะครับอ่านว่าข้าวข้าวนะครับต้องใช้หลักการภาษาล้านนานะอันนี้เราต้องนึกเสียว่ามันเป็นตัวข้าหางยาวนะครับ ตัวข้าหางยาวนะครับตัวไม้กาตัววะไม้เยาะนะครับแม่อันนี้คือหลักการ ปริวรรตแบบที่สองนะครับแบบที่สามนะครับแบบที่สามนั้นหลักการเปิ้นบอกว่านะครับ เปิ้นบอกว่าให้ฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตำบลเปิ้นนะเปิ้นออกเสียงมาอย่างใดคือเปล่งเสียงออกมานะครับก็เอาภาษาไทยเขียนไปจากนั้นนะครับแม่เฮามาฟังเลยนะครับ เฮามาฟังเลยนะข้าวได้ยินเสียงว่าข้าวนะครับเฮาเฮา เฮาภาษาไทยเขียนนะครับภาษาไทยข้าวเฮาก็ต้องต้องใช้คอควายเอาเขียนนะครับข้าว ข้าวอ่าข้าวก็เอี้ยครับอ่า เห็นไหมอันนี้ข้าวคนไทยก็อ่านว่าข้าวเห็นไหมข้าวเห็นไหมอ่าข้าว อันตัวอันหลังแล้ว อันตัวอันหลังก็ข้าวนะครับมาแต่อย่างว่าอันบางครั้งบางคราวนะมันจะฮื้อมันงามหน่อยก็อนุโลมนะครับอืม อนุโลมเมื่อเขียนว่าอย่างนี้นะอ่านว่าข้าวเหมือนกันนะครับมาก็พยจะเขียนแบบใดก็ได้นะอันนี้ตัวนี้อนุโลมนะอนุโลมนะครับ อนุโลม อนุโลมเมื่อเขียนอย่างนี้นะครับอ่าเพื่อว่าให้มัน เป็นลูกเล่นนะครับมาพายจะเขียนแบบใดก็ได้จะเขียนข้าวแบบนี้ก็ได้อ่ะข้าวแบบนี้ก็ได้นะครับมาก็แล้วแต่สุดแล้วแต่เขียนนะครับแม่แม่อ่าอันนี้อนุโลมนะครับ อนุโลมเมื่อเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ ก็ความจริงมันเขียนแบบนี้มันจะถูกต้องกว่านะครับเสียงตามเสียงนะแต่อนุโลมลูกเล่นคือมันเขียนได้อย่างนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมอ่าก็อนุโลมนะครับ ข้าวข้าวนะอ่านว่าข้าวอันแบบที่สองก็ข้าวข้าวนะอัน อันแบบที่ อ่าแบบภาษาล้านนาเขียนได้สองแบบนะครับอย่างอี้นะครับเห็นไหมตามอธิบายไว้เบื้องต้นเลยนะครับเห็นไหมท่านก็ไปทบทวนนะครับมา ไปช่วยกันอนุรักษ์รักษากันไว้นะครับวันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ